สวัสดีครับ สวัสดีเช้านี้ครับ เช้าวันอาทิตย์สบายสบายวันหยุดวันแรงงานครับ วันอาทิตย์วันที่ 1 พฤษภาคม 2565 คริสตศักราช 2022 เวลาตอนนี้ 07:47 นาทีโดยประมาณนะครับผมอ่ะเช้านี้ก็ออกกำลังกายเหมือนเดิมเล่นลูกกลิ้งตัวโรลเลอร์นะครับล้อคู่นะครับล้อคู่วันนี้ครับ หลายคนหลายท่านบอกว่า แต่ก่อนเล่นได้ 3 ยก ท่ายืนนะครับท่ายืนเนี่ย3 ยก ยกละ10 ครั้งเล่นต่อเนื่องได้ไหมนะครับ ว่าอย่างนั้น สุขภาพร่างกายเราเนี่ย มันจะไม่เท่าเดิม แรกๆที่ผมเล่นก็คือช่วงนั้นอายุตัวเลขมันยังไม่เพิ่ม พอตัวเลขมันเปลี่ยนในรอบปีเนี่ย ความเหนื่อยมันเข้ามา ในร่างกายเรา ฉะนั้นการออกกำลังกายเนี่ย ถ้าเกิดเราฝืนอย่างที่ผมบอกประจำครับ ถ้าเกิดเราฝืนมันจะไม่มีประโยชน์กับร่างกายแล้ว มันจะเป็นโทษทันทีเลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ฝืนเราออกแต่พอเหนื่อยออกแต่พอควรนะครับ ในกำลังหรือว่าร่างกายเราบอกว่าไหวแค่ไหนเราทำแค่นั้นแล้วหยุดพักแล้วไปต่ออีกยกหนึ่งนะครับ ถ้าเราไปทำจนมันเกิดอาการนี้ ไม่ดีครับผม แต่ผมจะลองทำให้ เพื่อนๆดูครับแบบต่อเนื่องนะครับอ้าวคลิปมันอาจจะยาวจะไม่พูดมากนะครับอ่ะเริ่มครับยกละ10 ครั้งครับ 1 2นับด้วยนะครับ 3 4 5 6 7 8 9 10 พอได้10 ครั้ง เราก็ หยุดพักผายปอดสักระยะหนึ่งวอร์มร่างกาย ในท่วงท่าอื่นๆรออย่าไปนั่งหยุดพักนะครับ อย่าไปนั่งหยุดพักแบบ อะไรอย่างนี้นะครับ ให้หยุดวอร์มร่างกายผายปอดครับถ้ารู้สึกเหนื่อยมากๆ รู้สึกดี เริ่มต่ออีกยกหนึ่งทันทีครับ ผมจะให้เห็นด้านข้างทีนี้ครับ ก็เริ่มต่อครับ 1 2 3 4 5สลับข้าง นะครับ 6 7 8 9 10รู้สึกเหนื่อย ผายปอด นะครับ คลิปนี้อาจจะยาว เดี๋ยวเราไปต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ